สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะมีชื่อกลุ่มว่าชมพูกู้โลกนั่นเองนะคะ ซึ่งโปรเจกต์ของเราที่เราต้องการจะทำนะคะ ก็คือมาสำรวจบริเวณหาดชลาทัศน์ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ทางธรรมชาติของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเราก็เกิดปัญหาที่ว่านักท่องเที่ยวทำไมถึงต้องทิ้งขยะเกลื่อนกลาดกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานดนตรีนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นชายหาดชลาทัศน์นะคะ ซึ่งจะสังเกตได้นะคะว่ามีขยะเกลื่อนกลาดมากมายเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วขยะเหล่านี้นะคะ ก็เป็นผลพวงมาจากนักท่องเที่ยวที่ นำอาหารมารับประทานบนชายหาดแล้วก็มีการทิ้งเกลื่อนกลาดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสำรวจทีละจุดทีละจุดนะคะ ของหาดชลาทัศน์แห่งนี้นั่นเองค่ะ
ที่ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกถึงคำว่ารัก ไม่ว่าสุขเพียงใดหรือเศร้าสักเท่าใด
ค่ะและนี่นะคะเราก็อยู่กันที่ลานสนแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมีการมาเรียกได้ว่าพักผ่อนบริเวณนี้เยอะที่สุดเลยนะคะ เราก็มีถังขยะนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่า ก็พอสมควรแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามองจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าก็มีพอเพียงแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมยังเกิดปัญหาขยะเกลื่อนกลาดอีกนั่นเองนะคะ สังเกตบริเวณโคนต้นสนนะคะ ก็จะมีพวกเปลือกหอยแครงนะคะ รวมถึงฝาขวดน้ำต่างๆนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่า เป็นร่องรอยของการพักผ่อนของนักท่องเที่ยวที่มีการมาทิ้งไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมีการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนบริเวณหาดชลาทัศน์ที่หาดสนแห่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
เดินต่อไป แค่ได้เห็นหาดทรายได้เห็น
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หญิงนะคะหนึ่งในนักท่องเที่ยวในวันนี้ที่มาพักผ่อนกับครอบครัวนั่นเองนะคะ พี่หญิงมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับหาดชลาทัศน์ที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดสงขลาแต่ว่าสกปรกเหลือเกินค่ะ
ยังไงอะต้องอะไร มันก็สกปรกนะเพราะคนมักง่ายไงคะ
ใช่
เราต้องช่วยกันดูแลอะ
ค่ะ ก็คือต้องการให้หน่วยงานไหนมาดูแลหรือเปล่าคะหรือว่า
เพราะว่า เราต้องดูแลกันเองอะแต่ว่ามันก็คงไม่ได้นะเพราะว่าคนมันมา มากหน้าหลายตา
ใช่ก็คือเนื่องในฐานะที่เราเป็นจังหวัดสงขลาเราก็ต้องช่วยกันดูแลนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่หญิง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวกันนะคะนั่นก็คือน้องโอมกับน้องพลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์น้องๆกันว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ กับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางธรรมชาติแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาแห่งนี้นั่นเอง ที่เรียกได้ว่ามีขยะเกลื่อนกลาดเต็มหาดเลย ถามน้องโอมก่อนดีกว่านะคะคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ผู้คนให้มักง่ายครับ ทิ้งเพ่นพ่าน ไม่ยอมทิ้งลงถังแบบนี้ครับ
อืม อืมค่ะแล้วน้องพลคิดว่าทำไมถึงคนชอบทิ้งกันคะ เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วถังขยะรวมถึง การดูแลเนี่ยมีความเพียงพอหรือเปล่าคะ มีความเพียงพอ อืมค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ
มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ น้าเล็กนะคะ ซึ่งเป็นแม่ค้าขายผลไม้นะคะ ริมหาดชลาทัศน์แห่งนี้นั่นเองค่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราจะถามน้าเล็กกันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับหาดชลาทัศน์ที่เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งทางธรรมชาติเลยของจังหวัดสงขลาแต่ว่าขยะเยอะมากๆเลย
กินแล้วต้องใส่ถังขยะเก็บมาติดมาใส่ที่ใส่ถังขยะเรียบร้อย
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนาเล็กคิดว่าเกิดจากอะไรคะทำไมคนถึงชอบทิ้งกัน
เพราะคนกินแล้วไม่รู้จักใส่ถังขยะให้เรียบร้อย กินแล้วชอบตั้งไว้
อืมค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฟ้าสีครามสดใส
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับ
ร้อยตำรวจตรี
ร้อยตำรวจตรีประวิทย์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น นี่เลยตำรวจนะคะ ในเครื่องแบบด้วยนะคะ ตอนนี้ซึ่งกำลังมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับหาดชลาทัศน์ค่ะ
ไม่ก็ไม่ช่วยกันก็มันก็ลุกอย่างนั้นนะ หวังให้เทศบาลอย่างเดียวเขาบอกเต็มเมืองกันเลยวัยรุ่นตอนนั้นมานั่งกินอยู่ที่ไม่ใช่นั่งกินอ้อมด้วยที่ท่องเที่ยวคือคนเที่ยวแต่กินไปกินตรงนี้ที่กินตรงนี้ใช่ไหม คนก็ไม่เขาก็เฉยๆแต่นี่พอลงลูกนั่งเต็มเลยกันระวังยังนั่งเต็มเลย
ใช่
แล้วก็ทิ้งก็ฟาดเทศบาลนั้นมาเก็บเก็บอยู่
อืม ค่ะแล้ว
ก็นั่นแหละก็ไม่รู้จะช่วยยังไงกัน
ค่ะ แล้วพี่ประวิตรคิดยังไงบ้างคะว่าเกี่ยวกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าหาดชลาทัศน์สกปรกเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวหายไปเกี่ยวกันไหมคะ
ก็ไม่ก็น่าจะเกี่ยวแล้วไปดูภูเก็ตภูเก็ตบางกระบี่พังงาก็ตามเขาเห็นว่าเมืองเขาสะอาดขนาดฝรั่งเที่ยวเยอะเป็นที่เมืองท่องเที่ยวเห็นว่าเขาเขาสามัคคีก็ช่วยเหลือกัน
ใช่ต้องช่วยกันดูแล
เมืองก็สะอาดของเขาทุกอย่างภูเก็ตสังเกตดูขนาดรถลาอะไรจราจรไม่ต้องไป ก็ทำตามกฎหมายของเขาก็เคารพกฎหมายฝรั่งขนาดคนต่างประเทศนี่เคารพเลย
อืม
บ้านเรายังเยอะนานเลยดูแล้ว ยังไม่ค่อยพัฒนากันยังเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณร้อยตำรวจตรีประวิตรมากเลยค่ะ
อ่า
ทะเล ถึงหาดทรายงามเห็น
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันบริเวณที่นักศึกษาส่วนใหญ่นะคะจะเรียกว่าลานเช็คชื่อนั่นเอง ซึ่งณตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืนรวมถึงตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมถึงขยะก็เยอะแยะเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าบริเวณนี้จะมีขยะมากน้อยแค่ไหนค่ะ ค่ะและขยะบริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขวดนะคะ ขวดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ก็บ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยจะมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มองจากไปบริเวณบนหาดนั่นเอง เราจะเห็นเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเศษขวดแก้วเอยนะคะ รวมถึงขวดที่ยังไม่แตกก็ยังมีเลยนะคะ
เห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมา ในทะเล I love you นะทะเล คิดถึงเธออยากให้เธออยู่อยากให้เธออยู่ตรงนี้ด้วยกัน แม้จะเป็นอย่างไรความรักของฉันอยู่ที่ตรงทะเล